สวัสดีตอนเจ๊าเจ้านะคะ วันนี้ยายวันก็ได้มาอยู่บ้านเนาะ มาตี้แป้ มาบ้านแม่นะคะ เนาะ นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศต๋อนเจ๊า ยายวันอยากออกไปโต่งก็บ่ได้ไปนะ จะไปก๋างทุ่งเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยตื่นขวายหน้อยเนาะ เลยมาถ่ายบรรยากาศบ้านๆ นอก เราก็จะมีลักษณะนี้นะคะ เสียงไก่ เสียงนก เสียงของธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นป้ายศูนย์เรียนรู้ขยะนะคะ เก็บเศษอาหารมาหมักนะคะ โครงการส่งเสริมมีการส่วนร่วมของบ้านม่อนปากก๋อยนะคะ บ้านยายวันแน่นอน ก็จิมีหยังนักนะคะ บ้านเฮาก็ธรรมดานะ อันนี้คือบ้านแม่ แต่เปิ้นก็บ่อยู่แล้วเนาะ เสียไปแล้ว ตึงป้อตึงแม่ อันนี้ก็ส้มโอนะคะ มาส้มโอลำๆ นะคะ ติดอยู่ ปี๋นี้ดกอยู่นะคะ บ่มีหยังนักนะคะ ถ่ายบรรยากาศบ้านๆ บ่ได้ออกไปก๋างโต่งเนาะ อันนี้ตรงนั้นก็เป๋นบ้านของน้านะคะ มีน้องชายก็ได้ปลูกไว้นะคะ ก็จะมีเพาะกล้า กล้ากะหล่ำอี้เนาะ บรรยากาศบ้านๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป๋นต้นมะยงชิดเนาะ อันนี้เป๋นฝรั่งกิมจุนะคะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศบ้านๆ เราเนาะ ก็บ่มีหยังนัก บ้านแม่ก็บ่มีใผอยู่แล้วนะคะ เสียไปหมดแล้วเนาะ นี่คือธรรมชาติบ้านๆ เนาะ ยังไงก็ฝากหื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยายวันตวยเด้อเจ้าเนาะ ส้มโอดกมากเนาะ ช่วยกดแชร์กดไลค์หื้อตวยนะเจ้า วันนี้บรรยากาศบ้านๆ เดี๋ยวยายวันจะไปถ่ายก๋างโต่งหื้อผ่อเนาะ วันนี้เนาะ สวัสดีนะคะ